มันกระดูกทับเส้น โอ้โห
ไปลองขี่
อุ้ย
ไอ้โบ๊ท
โอ้โหนี่นะครับ
โอ้นี่ทอดฐานยังไม่ใส่บูทครับ
ไปวัดกัน รถเลย ต้องรถเลยครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับผมในช่อง M SURIYA นะครับวันนี้จะพาทุกคนไปหัดขี่ม้าครั้งแรกในชีวิตกันนะครับผม ม้าที่เราจะไปขี่ก็เป็นม้าของพระนะครับในหมู่บ้านผมเองนะครับผม หมู่บ้านท่าทางเกวียน เดี๋ยวยังไงไปดูม้ากันเลยครับ ดูนะครับผมตอนนี้ถึงวัดแล้วนะครับ ขี่รถมาขี่ม้านะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวไปหาพระอาจารย์กันเลยครับผม เป็นม้าของพระอาจารย์นะครับ นี่นะครับ สุดยอดครับ นมัสการครับพระอาจารย์
เจริญพร
พระอาจารย์ตอนนี้เลี้ยงม้าอยู่กี่ตัวครับผม
3 ตัว
3 ตัวมีชื่ออะไรบ้างครับ
ตัวนี้ดีโด
ตัวนี้ดีโดนะครับผม ดีโดนะครับ
นะ
ตัวไหนเป็นตัวพิเศษของพระอาจารย์ครับผม
ตัวนี้แหละ
ตัวดีโด <laughs> ตัวโปรดนะครับตัวนี้ พระอาจารย์เลี้ยงม้า3 ตัวนะครับผม
จะมา
พระอาจารย์เลี้ยงนานแล้วยังครับผม
2 ปี 3 ปีนี่แล้วเข้า 3 ปีแล้ว
3 ปีนี้ละ ตัวโปรดพระอาจารย์นะครับผม
อย่าไม่รู้
นี่นะครับโอ้โห
โอ้มีตีใส่กันเบิ้ง
วิธีใส่อานของครับผม โอ้โหชอบมากเลยครับผม
ไปดันเพื่อน เอาอะไรมา
นะครับผม ว้าว ขี่ยากไหมครับพระอาจารย์
ไม่อยากหรอก
ไม่ยากแล้ว <laughs> ผมไม่เคยขี่ผม
ต้อง
ตื่นเต้นหน่อย
ก็เริ่มจาก ช้าๆไปก่อนเหมือนเราขี่จักรยานนั่นแหละ
ขี่จักรยานอาจารย์ต้องให้ขี่จักรยาน
ขี่แรกๆก็เซหน่อย
จากเจ๊
ตามนะ บ่อยๆกันก็ตามตัวนี้ว่าตัวไหนอายุมากที่สุด
ตัวไหนอายุมากที่สุดครับอาจารย์
เอาให้เดา
ให้
ผมตัวน่าจะ
เดา
ตัวนี้ เดาว่าตัวนี้
อ๋อเราดู
ผมว่าน่าจะตัวนี้ตัวใหญ่กว่าเพื่อน <laughs> ผมเดาตัวใหญ่ไว้ก่อนครับอาจารย์
โน่นตัวโน้นตัวที่เข้มว่านะ
อ๋อ
11 ปี
โหตัวนี้11 ปีนะครับผม
ตัวนี้4
ตัวไหนครับอาจารย์
ตัวนี้4 ปีตัวนู้น3 ปี
ตัวนี้3 ปี
เตมา
โด4 ปีนะครับผมโอ้โห
ขี่ได้แล้วมา
กำลังเป็นหนุ่มครับ
ครับอาจารย์ครับ
นี่เรียกว่าอะไรครับผม
อันนี้ เหล็กปาก
เรียกปาก
ขุมขี่เนี่ยขุมขี่
คุณขี่
สำหรับขี่อันนี้ ขุมล่าม
โอ้ เริ่มแล้วครับ นี่ <laughs> รุ่นพี่นะครับผม
อันนั้นขี่ยากเลย ตรงตัวยาก
จับสัมผัสได้ไหมครับ
ได้ตัวนี้ได้
ตัวนี้ได้
จับได้เลยยืนอยู่ตำแหน่งนี้
ประมาณนี้ตำแหน่งนี้นะครับผม
เขาจะเตะไม่ได้
อาจารย์บอกว่าตรงนี้ตำแหน่งปลอดภัยนะครับทุกคน
safety zone เขา
ประมาณขาหน้านะครับถ้าขาหลังนี่ นักมวยเก่าครับเดี๋ยวเตะเราได้
ช่วย ช่วยแบบยังเจ็บท้องอยู่
อายุ 4 ปีนะครับผม4 ปีนี้กำลังขี่เลยไหมครับอาจารย์
5
5 ปีกำลัง ขี่ยากไหม จุดเริ่มต้นที่พระอาจารย์เลี้ยงมานี่คืออะไรครับผม
เคยได้ยินเรื่องอาชาบำบัดเนี่ย
อาชาบำบัด
แล้วพอดี ป่วยเป็นกระดูกทับเส้น
มันกระดูกทับเส้น
เห็น
โอ้
เผลอ
เผลอไม่ได้ครับตัวนี้
อันนี้ขึ้นมาใหม่ ขึ้นมาได้2 เดือนนี่แหละ
โชว์ความเซียนเลยครับเมื่อกี้ อาชาบำบัดครับพระอาจารย์
บำบัดได้หลายโรค ได้หนังสือจากกรมปศุสัตว์ก็ให้มามัน รักษาได้อัมพฤกษ์อัมพาต
โอ้
กล้ามเนื้ออ่อนแรง
ครับ
กล้ามเนื้อแข็งแกร่ง
ครับผม
การ ปวดตึงปวดเนี่ยได้หมดเลยออทิสติก ก็ได้ซึมเศร้าก็ได้
ซึมเศร้าก็ได้
แต่ที่ว่าดีมากๆเลยเรื่องเนี่ยเรื่องกล้ามเนื้อเนี่ยการปวดกล้ามเนื้อเนี่ย
เกิด
หาย
ปวดหลังนี่หายไหมครับอาจารย์
หาย แต่ว่าไม่ใช่หายขาดนะ
ครับผม
มันจะดีขึ้นแบบที่ว่าไม่ต้องไปกินยา ทุกวันนี้อาจารย์ไม่ได้ฉันยาเลยแต่ก่อนกินยาทุกวันยาที่ว่าแก้ปวดเนี่ย
ครับ ครับผม
ปวดขาปวดหลังเนี่ยตั้งแต่ขี่ม้ามาก็ไม่ได้กินเลย ก่อนทั้งกินทั้งนวด ประคบ ฉีด
ชี้เลย
ทุกอย่าง
ครับผม
<laughs> ตอนนี้เลิกหมดเลยขี่ม้าอย่างเดียว
ครับผม
แต่หายขาดไหมไม่หายขาดหรอกแต่เขาเบามากเลยโดยที่เราไม่ต้องไปกินยา
ครับอาจารย์
นี่ก็คือจุดเริ่มต้นของการคิดที่คิดเลี้ยงม้าน่ะ
ครับอาจารย์
ได้รักษาได้จริงๆ
ครับตอนนี้มีคนดูแลอยู่กี่คนครับผมมา3 ตัว
ม้า3 ตัวก็ดูอยู่คนเดียวแหละแล้วก็มีเด็กๆมาช่วยบ้างเด็กวัด มีเด็กวัดมาช่วยได้บ้าง ไปลองขี่
ลองขี่ <laughs> มีเทคนิคให้ผมบ้างไหมครับผมยัง
เดี๋ยวจะบอกวิธีขี่เข้าไปเลย
ครับผม
นะเข้าไปเลยขี่เข้าไปเลย
ครับทุกคน กำลังจะเริ่มกันแล้วนะครับผม ตอนนี้ตื่นเต้นมากครับพระอาจารย์ให้ลองขี่เลยเดี๋ยวพระอาจารย์จะไปสอนให้เข้าตรงนี้นะครับผม ดูเลยครับ
Okay.
ขี่ตัวไหนพระอาจารย์ครับ
ขี่ตัวสูง
โอ้
เครื่องของเขา ไม่ยังไม่ได้ ขึ้นมาก็รวบเชือก สองข้างให้เท่าก่อนแล้วจำไว้ครับป้องกันมาวิ่งถ้าขึ้นแล้ววิ่งก็ดึงให้เบรกตรงนี้มันจะดึงเบรก
ครับ
แล้วก็เหยียบขาซ้ายเหยียบก็ก้าวขึ้นอ่ะ จับให้เท่ากันจับให้เท่ากันดึงให้เท่ากันสองข้าง
อย่างนี้นะครับ
ต้องเข้า ขาซ้ายเหยียบข้างก่อน
ถ้าจะไปอย่างนี้ครับต้องทำไงครับอาจารย์
ขาซ้ายเหยียบไปไม่ต้องกลัวว่าม้าวิ่งไม่ต้องกลัว มีแต่คิดว่าจะทำให้ม้าวิ่ง
อุ้ย
เหยียบขาเร็วฮึบขึ้นทีเดียวเหวี่ยงเขาเลย โอ้โห
โอ้ เดี๋ยวนะครับอาจารย์
เหยียบสองข้าง
เหยียบประมาณนี้นะครับ
นั่นแหละถูกแล้ว
แล้วก็ เดี๋ยวให้พระอาจารย์
อันนี้จับเชือก
ครับผมพระอาจารย์จับวิธีจับเชือกนะครับ
จับอย่ายาวมากเอาเข้ามายื่นแขนออกมา
ครับผม
เอาแขนออกมา แขน เอาสั่งเดินหน้าตบขาสองข้างหย่อนเชือกให้เขาหน่อยอย่าดึงอย่ากระตุกเชือกก็เจ็บ
อ๋อ ครับผม
อ้าวตบขาสองข้างสองข้างเลย
เฮ้ย
ไปด้วยไปนี่สั่งเดิน เฮ้ย
เป็นยังไงต่อครับอาจารย์
ทุกขาอีก
เดี๋ยวนะครับ
ทุก
เฮ้ย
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 ไป
เฮ้ย
อย่าดึงเชือกปล่อยเชือกให้หย่อนหย่อนนิดนึงแล้วอ้าวตบขา
อันนี้ถ่ายหนัง
เฮ้ย
โอ้ยเฮ้ย เฮ้ย
จะวิ่งแล้วอาจารย์เข้ามาเข้ามาเข้ามาเลย
ไม่ต้องกลัว เฮ้ย เดี๋ยวจะขี่นำ รออยู่นั่นแหละ
โอ้ขี่ม้าเลยครับ โอ้ตื่นเต้นนะ
กล้องต้องมาใจ
เฮ้ยหายาก
ทีนี้ยังมีเชือก
เย็นเลย เย็นเลย
ตามหลังนี่แหละตามหลัง
ใช่ไหมครับ
เขาจะโกงเราแหละ เขารู้ว่าเราบังคับไม่เป็นเขาจะโกง วงใน มา ฉลาดมากเลยมาเนี่ย
หมาเป็นสัตว์ที่ฉลาดนะครับผมอาจารย์บอกว่าเป็นสัตว์ที่ฉลาดมาก
เขารู้ทุกอย่างว่าเราพูดผิด
เขาจะรู้จิตใจของคนขับนะครับผมอาจารย์บอก
รู้ใจของคนขี่ ว่าคนขี่แข่งไหมกลัวไหมเขารู้หมด รู้หมดเลย
ทุกคนเห็นว่าการขี่มันง่ายนะครับแต่ว่าพอขึ้นมาจริงแล้วมันก็จะตื่นเต้นนะครับผมแรกๆตอนเฉพาะตอนคั่วเลยครับผมแบบยังไม่คล่องนะครับทุกคน
ใช่ ทุกคนจะคิดว่าพอขึ้นขี่สั่งให้ไปม้ากลับไปจะเป็นงี้หมดเลยจะคิดงี้กันหมดเลย
ใช่ครับพระอาจารย์
พอขึ้นขี่ปุ๊บม้าเขารู้เลยว่าคนนี้ขี่เป็นหรือเปล่าขี่เก่งไหมสั่งอะไรเขาจะไม่ทำเขาจะไม่ไปทุกคนจะกลัวว่าขึ้นแล้วม้าจะวิ่งสุดท้ายม้าไม่วิ่ง
ม้าไม่วิ่ง
เพราะว่าม้าฉลาด
ผม <laughs> ใช่ครับ
วิ่งให้เหนื่อยทำไมเขาฉลาดไง เขาจะวิ่งต่อเมื่อเขารู้ว่าคนนี้เก่งเขากลัวเพราะคนนี้เก่งบังคับเขาได้เขาจะวิ่ง อ่ะมาลงมาเดี๋ยว
ครับผมเดี๋ยว
จะโชว์ให้ดู
จะให้พระอาจารย์โชว์นะครับผมพอวันนี้พอแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวตาม
สั่ง
EP ต่อไปครับผมลงเวลาลงนะครับ
ลองฟังเหมือนเดิมวาดขาลงมา โอเค
โอ้
ยกแล้วขึ้นไปได้ไหมอาจารย์เลย
ขอบคุณครับ
ถูกต้องเลยเวลาลงแล้วก็นี่นะคือการขอบคุณเขาคือการขอด
ครับผม
เขาเนี่ยเขาจะชอบมากเลย
ดีโด
ขอบคุณครับ
ชื่อดีโดใช่ไหม
ครับตัวนี้ดีด้วย
พี่ดีโดนะครับผม ครับเดี๋ยวต่อไปเป็นให้พระอาจารย์โชว์ดีกว่าครับผมตอนนี้ดูโอ้โห ตอนนี้แบบขาเหมือนขาจะทางอยู่ตลอดเวลาครับ แบบขาทางนี้ครับผม ทุกคนจะคิดว่ามันง่ายครับพระอาจารย์ก็บอกว่าง่ายแต่สำหรับผม ยากครับ ดูพระอาจารย์กันเลยครับ ครับตอนนี้พระอาจารย์จะโชว์แล้วนะครับ โอ้ โห โอ้โห
ตะกี้ทางลัดว่ะ
ดูสองคนเออ ดูนาทีขี่หลังคอม
โอ้โห สุดยอดนะครับท่านผู้ชมไปดูขุนบัญชาขี่ม้านะครับ ขุนบัญชา เข้มขี่ได้อยู่ใช่ไหม เฮ้ย
เอาตัวนี้ออกเลย
พี่โดนะครับผมโอ้โหยังรอครับ โชว์เดียวเลยครับ พระอาจารย์ให้โชว์เดียวเลยโอ้โห
เอาหัวเข่าหนีบไว้
จุกแล้วสิ
เอาหัวเข่าหนีบแล้วฉีกปลายขาออก หัวเข่าหนีบแน่นๆแล้วฉีกขาออก ลองควบอ่ะ เลย
โอ้โห ตอนนี้พระอาจารย์กำลังลองให้ควบนะครับตอนนี้ควบแล้วครับ ควบแล้วครับ
ไม่ใช่ประยศไม่ใช่ประยศมาเขารู้ว่าคนขี่เป็นเขาไม่ไป
อ๋อ
บังคับเขาไม่ได้เขารู้ว่าบังคับเขาไม่ได้ที่บอกว่าม้าฉลาดเนี่ยม้าเขาฉลาด เนี่ยจูงยังไม่ไปเลยอย่าว่าแต่ขี่เลย
โห แล้วลองดูใหม่สิครับทุกคนมาเขารู้นะครับว่าคนนี้ไม่สามารถบังคับเขาได้นะครับ
ขี่ไม่เป็น
เขาจะไม่ไปกับเรานะครับผม ไม่ยอมมาเลยนะครับ
มาเดี๋ยวดูคนเป็นจู
ดูนะครับผมนี่พระอาจารย์จะลอง
อ่ะทีนี้เรา
โชว์
มา
โอ้โหครับอ้าว โอ้โหครับ เหมือนจะเดินไปก่อนเลย
เขารู้ ม้าเขารู้เขาฉลาด ม้าไม่ได้โง่เลยเหมือนหมา เหมือนหมาทุกอย่างตั้งแต่เลี้ยงม้านี่ก็ว่าเลี้ยงเหมือนหมาเล่นเหมือนหมา
ครับพระอาจารย์ เร็ว
ขี่สองคนเลยโอ้คนละตัว
ไป โอ้
โอ้
ยัง
นั่งเรียน
เนี่ยนั่น
โอ้ทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ
มันไม่มีรองเท้าจริงๆต้องใส่บูท
บ่เราไม่ได้ใส่เกระบุด
เอาโอ้โห
ต้องใส่บูท
โอ้นี่โทษฐานยังไม่ใส่บูทครับ
นี่นะครับ เอานี่ถ้าเกิดผมเป็น
ไม่
ผมเป็นไหมเนี่ย
บ่ว่าเป็นหยัง
ถ้าปลายตีนยันไว้ไม่เป็นไร
อ๋อ
นี่ไม่ได้ดูไม่ได้ปลายตีนยันแต่ใส่บูทชัวร์กว่า
ใส่บูทตัว
จับเชือกรวบเชือกไว้ก่อน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็น
นั่นแหละขึ้นเลย
นี่นะครับทุกคนผมจะขึ้นพี่โดโดให้ดูนะครับ พี่โดโดครับ นี่จะเป็นการอันนี้คือขึ้นครั้งแรกคือแบบไม่มีพระอาจารย์อยู่ด้วยนะครับ คือขึ้น
เหมือนหมานั่นแหละเล่นเขาเหมือนหมาแหละเขาจะเหมือนหมาเลยหมาเนี่ย
จะไม่วิ่งใช่ไหม
เห็นไหมเห็นไหม
ปุ๊บ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปดูพี่ในนะครับผมแกจะเป็นคนเลี้ยงเดี่ยวเลยใช่ไหมครับผม
มันรู้เหมือนหมาแหละ
แกจะเลี้ยงม้าบำบัดเหมือนกันนะครับอาชาบำบัด
เหมือนกันโลกเดียวกัน
โลกเดียวกัน หายจริงครับผมผมลองขับก่อนครับทุกคน
ขับขี่
<laughs> ขับหัดขี่ ขี่มาครั้งแรกครับ จะว่ายากก็ยากจะว่าง่ายก็ง่ายนะครับการขี่ม้า อยู่ที่มุมมองของแต่ละคนครับแต่สำหรับผมในการเดินนี่ง่ายครับ แต่จะให้วิ่งนี่ยังครับผม
ไม่ยากแล้วแต่
นี่ เราจะลงเหมือนที่เคยสอนแล้วใช่ไหมครับ เห็นไหมครับจะพาลงม้าแบบ
ออกโคออกข้างลงก็เลย
ปึ๊บอัพ พี่โดโดนะครับผม ถ่ายกับพี่โด นี่พี่โด นี่แต่งของผมมันแกหน่อย ยอดครับ การขี่ม้าครั้งแรกนะครับผม แล้วคือเราจูงครับอาจารย์ แล้วก็เอามาข้างหน้าใช่ไหมครับ นี่ไม่น่าจะไปครับทุกคน มาไหมอ๋อพี่โดมาครับ แสดงว่าเชื่อผม คือการจะพา โดโดกับจ็อกกี้เข้าคอกนะครับพระอาจารย์จะใช้รถ ประจำตำแหน่งพระอาจารย์พาไป
จะออกเลย
คือเขาจะรู้โดยสัญชาตญาณเขาเลยนะครับผมว่าจะพาไปไหน นี่พี่จ็อกกี้ได้ทรงผมใหม่ครับมาวันนี้ เห็นหรือเปล่า นี่ โอ้โหครับขอบคุณนะครับ ครับผม
เดี๋ยววันไหนนั่นแล้วเราจะบอกวันไหน
ครับงั้นก็ขอขอบคุณพระอาจารย์ด้วยนะครับที่ ให้การฝึกผมขี่ม้าวันนี้ขอบคุณครับ ไปแล้วครับ เหมือนจะประสานกันไปหมดเลยนะครับผมด้วยความผูกพัน ของเจ้าของม้าเลยมานะครับ วันนี้คือสนุกมากครับแล้วก็การขี่ม้านี่จะเรียกว่า ง่ายก็ไม่ได้ง่ายครับผมจะเรียกว่ายากก็ไม่ได้ยากนะครับ ก็ประมาณแบบกลางๆนะครับผมวันนี้ก็แบบอยากได้มาสักตัวเหมือนกันนะครับผมแต่ก็คง ไม่มีเวลาที่จะมาเลี้ยงนะครับก็คือเราความเกิดความชอบอย่างนี้นะครับผมคือน่าจะอายุเยอะกว่านี้ก็น่าจะแบบเลี้ยงนะครับผมแต่ช่วงนี้ก็อยู่ในวัยกำลังทำงานนะครับผม ก็เป็นความชอบอีกแบบ หนึ่งอย่างที่ผมชอบด้วยใจเลยนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมคลิปนี้ด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมครับผมขอบคุณครับ